ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ สี่ ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางสาวกนกวรรณ ศรีพลัง ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านหนองตราดน้อย ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี ภาระหน้าที่ด้านการสอน หนึ่ง ครูผู้สอน ครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า สอง กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมซ่อมเสริม ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า สาม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สี่ กิจกรรมชุมนุมภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และ ห้า กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ติวโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วิชาภาษาอังกฤษ สอง ครูเวรประจำวันจันทร์ สาม เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน สี่ ครูผู้รับผิดชอบงานอนามัยโรงเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ห้า ครูผู้รับผิดชอบโครงงานน้ำยาล้างจาน หก ผู้ดูแลระบบ ดี พี เอ เอ็ม โอ อี Safety Center เจ็ด ผู้ดูแลระบบ ดี เอ็ม ซี ระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน และ แปด พี เอ Support Team เมืองบุรีรัมย์ สอง องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น ปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม และปฏิบัติตนตามกฎหมาย กฎระเบียบ แบบแผน หลักเกณฑ์ และวิธีปฏิบัติราชการ รวมทั้งรักษาระเบียบวินัยในการเป็นข้าราชการทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาราชการ คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ เข้าร่วมส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมทางพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ให้ความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชนในกิจกรรมต่างๆที่ชุมชนจัดขึ้น และตระหนักถึงความสำคัญของการเข้าร่วมสนับสนุนกิจกรรมที่แสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และมีจิตบริการและจิตสาธารณะ จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู มุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน และให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ และปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครองและชุมชน การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำมาปรับประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน รวมทั้งนำไปปรับประยุกต์ใช้กับการดำรงชีวิตของตนเอง จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ รู้และตระหนักในหน้าที่ของครู และสร้างความเสมอภาคให้กับผู้เรียนทุกคน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ และทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ารักและศรัทธาในวิชาชีพครู ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง มุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ และปฏิบัติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม องค์ประกอบที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีการใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ และมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในครั้งต่อไป การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน และดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนตามสภาพจริง มีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียน มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรม การฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันกับครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง เพื่อนร่วมวิชาชีพ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ายึดหลักการทำงานเป็นทีม โดยสามารถทำงานร่วมกับผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง และชุมชนได้เป็นอย่างดี ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงวิชาชีพครู และแลกเปลี่ยนความรู้และร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ตลอดจนสร้างเครือข่ายทางวิชาการในรูปแบบช่องทางต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ในระหว่างองค์กร งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้ชัดเจน และมีการสอดแทรกคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ลงไปในการเรียนการสอนเสมอ เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของภาษา รวมทั้งมีการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องในชั้นเรียน
We are ปฐมไฟ of บ้านหนองตราดน้อย School. Our menu is watermelon juice. Our menu is ส้มตำ
Ingredient
Green papaya, lemon, long string bean.
Ghost pepper, garlic, tomato, fish sauce, Brown sugar, Pickle fish, monosodium glutamate.
How to make ส้มตำ First add ghost pepper, garlic, long string bean, bean tomato. Into the mortar
And
and pound it.
ทำเลย
Add monosodium glutamate. Pickle fish. Brown Lemon. And green papaya. Fish sauce. And pound
ทำเลย ทำให้มันเข้ากัน
Finally, serve it.
โอเค ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอบคุณค่ะ